วันนี้เรามาชมทุ่งนากันนะจ๊ะ และทุ่งนาเราก็จะมีงัวน้อยควายน้อยเล่นน้ำขี้ตมนะจ๊ะ แต่ทุ่งนาทุ่งนี้ไม่มีงัวไม่มีควายให้เล่นขี้ตมนะจ๊ะ ทุ่งนาเราไม่มีวัวไม่มีควายน้อยเล่นน้ำขี้ตมนะคะ แต่ไม่รู้ว่าหมูน้อยหมาน้อยหรือหมูน้อยนะคะ เล่นน้ำขี้ตมอยู่ตรงนี้ เป็นบวกเลย แม่ ลุกขึ้นมึงดู
ส่งทีเลย
หันหน้ามาดีๆทาแป้งเนี่ย
ส่ง ว่าเอา เดี๋ยวมันหลังอยากอีก
สวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีครับ
ดีๆ ดีๆ
สวัสดีครับ
กดไลค์ เอาเร็วๆ หันหน้ามา
เอา
บอกท่านผู้ชมก่อน บอกท่านผู้ชมก่อน กดไลค์กดแชร์ก่อน ฝากกันเร็ว
กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย
ปูนปูน
ตายเลย